อืม อ่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Another นะ ก็วันนี้ เขาได้ทำการ redata ทุกคนนะ เพื่ออัปเดต map ไออัปเดตใหญ่ก็น่าจะเป็นอ้าวกดสิครับ เออ อัปเดต map ใหม่แบบโคตรสวยขึ้นแบบหล่อเท่เนาะก็ไม่รู้นะ ทุกคนจะได้ไอพลังอะไรมาเป็นพลังแรกส่วนกูได้พลังเกลือมาเนาะ โอเค อย่างแรกเลยตั้งถ้าคุณอยากเปลี่ยนพลังนะ เราจะบอกก่อนเนาะก่อนก่อนจะ ก่อนจะทำอะไรนะเออก่อนจะทำอะไรก็นี่เราจะมาเปลี่ยนพลังอยู่ตรงนี้ได้เนาะหรือมันจะมีปุ่มเปลี่ยนเมื่ออันนี้น่าจะใช่ไหมปุ่มเปลี่ยนนะ อันนี้มันโอ้ เดี๋ยวนะ รี เอ้าบอสเกิดพอดีอ้าวใส่สิครับรอเฮียอะไรอ่ะ สวัสดีครับบอส บายเพื่อนช่วยลุมช่วยลุมช่วยลุมอ้าวต่อยต่อยมัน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 กูเปิด Stone Skin อยู่เพื่อนต่อยมันต่อยมันดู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 มันดูดูดูพวกกูต่อยดิ พวกกูต่อยแม่งงี่เง่าเต่าตุ่นมากเลยต่อยมันต่อยมัน เออนี่ต่อยมันมึงดูเลือดมันเลือดมันลดไหมเลือดมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยมันเข้าแต่วงอะไอ้เหี้ยวงวงเหรอมึงอะวงเหรอวงเหรอมึงเอาวงเหรอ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  ต่อยมันไปต่อยมันไปเพื่อนต่อยวงต่อยวงต่อยวงจะได้ damage ไอ้ตัวเนี้ยพลังนี้มันพลังที่โกงอยู่นะเป็นระดับ king อดีต king สิเนี่ยกู spoil ไปไงอดีต king โดนโดนพระเอกตบร่วงไป <laughs> ไอ้เหี้ยกูบอกเลยโดนพระเอกตบร่วงไปแล้วไอ้สัตว์ตัวเนี้ย ต่อยแม่งไปโอ้ยเพื่อนอย่าต่อยกู ต่อยแม่งไปเพื่อนปล่อยพลังเป็นเปล่าเพื่อน พลังอ๋อพลังมึงก็ไม่ต่างจากกูนี่จากที่กูเห็นเอ๊ะกูเดทแล้วเหรอ เอ้ยเปิดพลังก่อนเออเปิดพลังเปิดบังไคแล้วส่งพลัง พลังมันก็จะบอกนะว่าระดับเท่าไหร่ หกจุดสาม ไอตัวเฮียนี่ กูแนะนำว่าต้องเล่นกับเพื่อนเยอะๆนะถ้าจะสู้บอสหนึ่งตัวได้อะเห็นไหมเพราะว่าถ้าบอสหนึ่งตัวมันคนปกติจะสู้ไม่ค่อยได้เว้ย ปึ้งไปหนึ่งทีเนี่ยเห็นไหมเลือดจะไม่ลดเลยถ้าไม่มีพลังวิเศษอ่ะ อ่าซึ่งวิธีได้พลังวิเศษนั้นอันอันเริ่มต้นมันก็จะให้พลังกากาเรามาก่อนอุ้ยเจ็บไอ้เหี้ย ต่อยไป เริ่มต้นจะให้พลังกากาเรามาก่อนเนาะให้เรารอตังให้ income เนี่ยมันถึงหนึ่งร้อยเราก็จะได้ตังมาเนาะ ต่อยไปต่อยไปเออต่อยเอาว้าวว้าวต่อยไปโอ้ย ให้เราเก็บให้ครบ ห้าพัน ซึ่งมันไม่นานมากเว้ยก็แค่รอประมาณไม่กี่สิบนาที หรือวิธีเร็วกว่านั้นก็คือไปต่อยดัมเอ้ยไม่ใช่ต่อยดัมมี่ต่อยพวกโง่ๆตรงนี้เออ เราก็จะได้เราก็จะได้เหมือนกันเนาะ เหมือนจะมันจะมี quest ให้ด้วยไหมนั่นเปล่าวะ quest ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ขอดูหน่อยครับ เออไม่แน่โอ้ยอ๋อมัน Robux เหรอโอ้โหแพงจังเลย มีการ random โอ้โห หายากนะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย เหมือนเหมือนมึงท้อแล้วเพื่อนมึงท้อแล้วใช่ไหมกูเข้าใจได้เพื่อนมึงเขาท้อแล้วอะกูก็ท้อเหมือนกัน ไอ้เหี้ยแม่งมีการันตีด้วยมีแบบสุ่ม random สุ่มด้วยไอ้สัตว์ดู ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูเครียดเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เกลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ uncommon ห้าไอ้เก้าเปอร์เซ็นต์ได้ rare หกเปอร์เซ็นต์ epic ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่สีเขียวใช่ไหมเดี๋ยวนะสีเขียว สีเขียวไม่มีนี่ เดี๋ยวนะวิส หืมคือยังไงวะ อันนี้ common elite tier อ๋อ นี่นี่นี่วิธีดูจากนี้ common elite tier high tier god tier mythic tier X exclusive tier ก็นี้เนาะ อ๋อ ต้องเก็บแต่ละอย่างให้ครบใช่ไหม อ๋อ ถ้ามึงอยากวิธีได้อันนี้ก็มันจะเป็นการ craft นะ อ๋อ นี่ไง ถ้ามึงอยากได้อันนี้ ถ้ามึงอยากได้สีเหลืองเฮ้ย แสดงว่ามันสามารถเก็บได้เนี่ย อ่า ถ้ามึงอยากได้สีไอ้เหี้ยนี่ ก็มึงเก็บอันนี้แปดอัน ถ้ามึงอยากได้ไอ้เหี้ยนี่ มึงก็เก็บอันนี้สิบอันสิบอัน มึงได้อันนี้มา มึงก็ต้อง โอ้ มึงต้องใช้นี้ห้าสิบอันในการได้หนึ่งแดง หนึ่งแดงมึงใช้อันนี้ มึงใช้สีแดงห้าสิบอันในการเป็นสีเหลือง คือมึงอย่าเปลี่ยนนะ ถ้ามึงได้สีเหลืองแล้วไอ้เหี้ยร้องเลยอะไอ้สัตว์ คือแค่ไอ้เหี้ยนี่ก็ลำบากนะ ไป god อะไอ้เหี้ย ต้องฆ่าไอ้เหี้ยนี่ให้ได้อะถึงได้ god มั้งจากที่กูจำได้ ไอ้ไอ้นี่มันก็ฆ่ายากเหมือนกัน อ่ะได้ตังค์แล้วใช่ไหม นี่เราก็สามารถซื้อตรงนี้ได้เนาะ ถ้ามาเล่นเริ่มต้นแล้วตังค์ครบห้าพันปิ้งปองไปหนึ่งที ตังค์ยังไม่ลด รอแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องซื้อ กดซื้อสิครับ อ่า would you like to reroll ไป เฮ้ย ได้สอง เฮ้ย พลังดีขึ้น โอเค กูเอา พลังนี้เป็นพลัง regen เนาะ พลัง regen ก็จะมี skill อย่างเดียว อ้าว รอแป๊บ ต้อง reset ตัวก่อน เออ อย่าบอกว่ารีไม่ได้นะ ใช่ เกมนี้รีไม่ได้ จากที่จำได้พลัง regen จะเป็นการ heal เพื่อนเนาะ heal เพื่อนหรือ heal ตัวเองไปในตัวประมาณนี้ เออ ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆมันก็จะ heal เพื่อน ถ้า ถ้า ถ้าเพื่อนแม่งไม่อยู่ใกล้แม่งก็จะ heal ตัวเองอ่ะ เออ เอาง่ายๆแค่นั้นแหละ ตุ่มไปหนึ่งที อันนี้มันการฮิวเพื่อนไหม เนี่ยมันมันเหมือนฮิวเพื่อนอ่ะ เอ้ย ใช่ไหม ฮิวตัวเองด้วยแต่ฮิวเพื่อน ฮิวฮิวอีกฝ่ายไปด้วยในตัว อย่าเปิดบ่อย เอาง่ายๆอย่าเปิดบ่อยหรือเปิดระหว่างสู้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมถ้าเราเปิดระหว่างสู้อ่ะ เราก็แค่ต่อยมันไปเรื่อยๆด้วย ต่อยมันไปเรื่อยๆ โอ๊ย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 อึดจังวะมึงอ่ะ โอ้โห นอบบี้ นอบบี้ สองจุดเจ็ด นอบบี้ กูปิดอันนี้ก่อนละ ตั้งใจสู้ ตั้งใจสู้ จังหวะนี้ตั้งใจสู้ ตบไปหนึ่งที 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 อ่ะ ฮึด อ่ะ ยัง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  ต่อย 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 จังหวะนี้ เออ ต่อยไปหนึ่งที ต่อย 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 เออ ไปหนึ่งที หกจุดหก เก้าจุดเก้า ต่อย มึง มึงอย่าฮิวกูไม่ให้มึงฮิวกูไม่ให้ อีกฝ่าย โอ๊ย โอ๊ย เจ็บนะ เจ็บนะ อีกฝ่ายจะสาม โอ๊ย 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 แว่ อีกฝ่ายจะสามารถฮิวอัตลักษณ์ได้ เอ้ย ไม่ใช่ฮิว มันจะ มันจะฮิวเลือดได้เหมือนกันเนาะ แต่อีกฝ่ายถ้าเวลเยอะกว่า มันก็จะฮิวได้เร็วกว่า เออ อันนี้คือกฎของเกมนะครับผม อย่าไปใส่กับเวลเยอะกว่า เพราะว่ามันฮิวได้เร็วกว่าเรา เช่นไอ้พลัง ไอ้ถ้าเป็นพลัง regen ระดับสี่ขึ้นไปเนี่ย มึงอย่าไปสู้เลย ไอ้เหี้ยตีไม่เข้านะ พลังที่โกงในเกมนี้ก็มีพลังหยุดเวลา พลังกรงนก เอ้ยไม่ใช่กรงนก พลังพลังไอเล็บเล็บนก เออไม่ใช่เล็บนกมันเรียกเล็บแมว เล็บแมว พลังของพระเอกก็ก๊อปปี้เนาะ เออพลังพลังพระเอกก็โกงเหมือนกัน พลังโล่เนี่ยระดับ god แน่ๆไอ้เหี้ยกูจำได้ โอ้ยโอ้ย พลังเลเซอร์โกง พลัง hunter อันนี้อันนี้ระดับอันนี้ผู้เล่นปกติเลเซอร์กับไอเลเซอร์กับมองมองไกลมันจะเป็นการเพิ่ม damage มันระดับผู้เล่นปกติเขาใช้กันเนาะ โอ้กว่าจะเพิ่มเลเวลแต่ละที กู healing factor อะไรเหี้ย โอเค กลายเป็นนอนหนึ่งจุดศูนย์แล้วนอนหนึ่งจุดห้ามีหนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้าเดี๋ยวกูวิ่งไปก่อน มีตรงไหนมั่ง เออ กูลืมบอกเกมนี้นะครับผม ถ้าเราฆ่า king หรือฆ่า king หรือแจ็คเนี่ย เราจะได้ตังค์ด้วยเนาะ เออ เราจะได้ตังค์ มันจะเป็นยศและตังค์มาให้เนาะ เออ แล้วก็มี quest ไหมขอดูก่อน แอมยำยำยำอร่อย อันนี้มันเป็น มันไม่ใช่ quest ตรงนี้จำได้อยู่ มีมอนเยอะมากเกมเนี้ย creeper มันเป็น creeper หมดเลย เดี๋ยวเข้าไปในโรงเรียนอ่ะ อยากเข้า มี rebirth ด้วยมึง rebirth ได้อะไรครับ This will boost อ่า ถ้า rebirth ตอนเนี้ย rebirth level request you are not อ๋อ คือมึงต้องมี stack สี่จุดห้า ใช่ไหมอ๋อ เฮ้ย อัน อันนี้ อันนี้กูแนะนำอันนี้ดีกว่า ไม่ได้ดิ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่มแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า มันคูณ คูณสอง เออ เออ มันคูณสองนี่มันน่าจะดีกว่า มีการ trade ด้วยไอ้เหี้ย trade อะไรวะ เข้า เข้าโรงเรียนไม่ได้ แย่วะ <laughs> เข้าโรงเรียนไม่ได้แย่วะนั่นแหละ นอน ตอนนี้ยังมีแค่นอนเหรอ นอน <laughs> มีแต่นอนไอ้เหี้ยนอนเต็มไปหมดเลย อะไรประมาณนี้ Creeper อันนั้นนั่นอะไร นั่นอะไร นั่นน่าจะไม่ใช่ creeper ไม่ไม่ใช่ creeper เหมือนพวกเหี้ยนี่ ตรงนั้นมันอะไรกัน Hunter สี่จุดหนึ่ง ไอเซน อ่า ไอเหี้ยระดับบอส ไอไอตัวนี้กูบอก ไอตัวนี้มันคือแจ็คเนาะจากที่กูจำในเรื่อง อ่า ไอเหี้ย spoil อีกเลยอ่ะ เย่ เฮ้ยเขาทำ map สวยมากไอเหี้ย คนเล่นน้อยทำไมวะ ไม่เข้าใจเลย มึงดูคนเล่นดิ <laughs> กูกับไอเหี้ยนี่ คือถ้าใครเข้ามาเป็นคนแรกกับคนสองเนี่ยแม่งจะได้ตำแหน่งแจ็คกับ king เอยเออ king กับแจ็คอัตโนมัติ you are เออ มันจะได้ตำแหน่ง king กับแจ็คอัตโนมัติเนาะ เดี๋ยวนะ ในเรื่องมันจะมีตัวร้ายด้วยเนาะ ตัวร้ายมันจะมันจะอยู่แถว มันจะมีแถวนี้เนี่ย เออ ตัวร้ายที่มันแบบกระทืบนางเอกกูอะไรประมาณนี้ เออ แล้วตัวมันไม่มีใช่ไหม เขายังไม่ทำยังไม่ทำเออไอสัตว์ยังไม่ทำไอ้เหี้ย <laughs> เขายังไม่ทำหรอก เออ นี่อะไรครับ new area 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 อะไร area ห้าเอ็ดเหรอ อ๋อกำลังทำครับ coming soon เนี่ยเห็นไหมกำลังทำอยู่ไอ้ควาย รอพวกกูสักครู่อะไรประมาณนี้ เกมนี้ไม่สามารถ reset ได้นอกจากให้คนมาฆ่าทิ้งเนาะ <laughs> กูไม่แน่ใจว่าคือเมื่อก่อนมันถ้าออกอ่ะ ไอ้ค่า income อ่ะถ้าออกอ่ะมันจะไม่กลับมานะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งแม่งอยู่ยาวอยู่จนวันวันต่อมาที่เราเล่นอ่ะเวลาเป๊ะๆเลยนะไอ้สัตว์สมมติตอนนี้กูเล่นตอนตีหนึ่งใช่ไหม แม่งก็ต้องรอตีหนึ่งของอีกวันอ่ะแม่งถึงจะ <laughs> ถึงจะนี่ได้กูอยากลองใส่กับไอเซนไว้มาไอเซนมาสักตั้งดิสักตั้ง สักตั้งดิไอเซนมาดิมาดิ มาดิมา hunter กูเอ hunter จะมี step ไอเรียกว่า stack step การต่อสู้ที่เนี่ยเห็นไหม step การการ damage อะเร็วเร็วกว่าพวกเราหลายเท่า และเลือดแม่งก็ฮิวเร็วเร็วกูขอไอ้นี่ก่อนนะ กดคำแก้ปริศนาปริศนาพาเพลิน ปริศนาพาเพลินปริศนาพาเพลิน เนี่ย damage มันจะเยอะกว่าพวกเราเนาะสมมติเราตบได้ หกจุดสาม มันก็จะตบพวกเราประมาณ เก้า หรือ สิบ อะไรประมาณนี้ อ่ะเนี่ยอย่าให้มันตบเราได้เอาง่ายๆสู้ยังไงก็ได้ไม่ให้ตบไม่ให้มันตบเราเข้าอ่ะวิ่ง ต่อยไปต่อยไป ต่อยไปต่อยไป ต่อยโอ๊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 ยเออเออเออบุกไปบุกไปบุกไหมบุกโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหดูดูมันต่อยดูมันต่อยไอ้เหี้ยดูมันต่อยดูมันโอ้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 ไอ้แห่ ดูมันต่อยกูดิ <laughs> ดูมันต่อยกูดิไอ้เหี้ยต่อยไม่เข้าพลัง สี่จุดหนึ่ง ไอ้เหี้ยดูดิ ต่อยต่อยต่อยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกูแนะนำเล่นในเซิร์ฟหลักที่มีคนเยอะๆ ไม่เป็น king ไม่ไม่เป็น king ไม่เป็นแจ็คไม่เสียดายเว้ยเสียดายแต่มึงจะได้ตบบอสหรือเปล่า การตบบอสนั้นเป็นอะไรที่ happy มากไอ้เหี้ย ตบมอนพวกเหี้ยๆนี้ก่อนไปก็ได้วะ ตบมอนไอ้พวกนี้ไปก่อนเออเนี่ย damage ได้เยอะกว่าเยอะเลยดู มันตบเราเบาด้วย ดูมันเราตบมันเบาเอ้ยไม่ใช่มันตบเราเบาเออแล้วเราก็ได้ damage เรื่องอะไรได้ได้ตังค์ด้วยเออดูแป๊บแป๊บแม่งฮิวเลือดเต็มแล้ว <laughs> ว้าวอืมต่อยไป โอ้ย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 เออนี่ อ่ะตังค์จะครบห้าพันอีกแล้วกูจะไปสุ่มพลังต่อกูแนะนำให้เป็นพลังที่ดีกว่านี้นะ regen ยังไม่โอเคเท่าไอ้นั่นอ่ะไอ้อะไรนะ มันจะมีพลังอีกพลังหนึ่ง hunter ก็ดีตอนนี้ hunter จากที่กูเห็นน่าจะดีอยู่มีพลังหนึ่งไอ้ไอ้ไอ้ที่อะไรนะที่มันอยู่ระดับ uncommon เหมือนกันนี่กากากเหมือนกันอ่ะกากากเหมือนกัน มันยังไม่เท่าอีกกากาอีกอันหนึ่งกูจำชื่อไม่ได้อะไรนะ เออไอพลังไอพลังเลไอไม่ใช่เลเซอร์มันเป็นพลังสายฟ้าเออ uncommon เหมือนกันสายฟ้า สายฟ้าวิบวับวิบวับอะไอ้เหี้ยเออ ถ้าไอสายฟ้า skill พิเศษคือถ้าใครโดนตัวมันจะช็อต เออใครโดนตัวมันจะช็อตแล้วการ craft ของไอ้เหี้ยนี่การต้องใช้ไอ้นี่ และอันนี้มันการ์ดใช้ คือห้าพันอ่ะกูก็ไม่ได้ว่าห้าพัน แต่ว่ามันจะมีปัญหาปัญหาหนึ่งคือ กูนั้นจะ craft ยังไง มีการ trade ด้วยอันนี้น่าจะเป็นการอุ้ยซีกเยเกอร์ <laughs> ซีกเยเกอร์พลังวิ่งเร็วไออันนี้อันนี้ก็ สี่จุดหนึ่ง เหรอวะซีก ไอ้เหี้ยซีฆ่ายากมากนะซีกอะ อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่น damage แรงแรงโอ้โห สี่จุดสี่ ไม่แปลกใจ มันจะมีโค้ดด้วยนี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้โค้ดใต้คลิปแล้วกันเนาะ โอเคเรามาสุ่มพลังกันก่อน แล้วมันจะซื้อยังไงกูก็ยังงงอยู่ ปึ้ง มันเนี่ยมันซื้อยังไงวะกูงง ห้าพันเปอร์เนี่ยแล้วมันจะซื้อยังไงอ๋อต้องกดหนึ่งใช่ไหมอ่าใช่ด้วยอ่า โอเค มันต้องกดหนึ่งหนึ่งครั้ง โอเคเราจะเก็บเอาไปซื้อพลังไอเนี่ยพลังระดับอะไรเท่าไหร่วะกูขอเช็คก่อนมึงเท่าไหร่ สามจุดห้า เออ สามจุดห้า ขึ้นไปเพราะว่า limit เวลเราจะได้แค่ สองจุดเจ็ด เนาะเออ เราก็จะได้แค่สองตรงนี้มันจะเป็นการเพิ่ม damage หรือไอ้พวกนี้ต่างๆเนาะก็ อย่าไปสนใจแล้วกันถ้าพลังระดับ god อ่ะเออพลังระดับ god ไม่ต้องสนใจแต่พลังอื่นอ่ะมึงสนใจหน่อยก็ดี นะสามารถฝึกได้ยี่สิบครั้งแต่ละครั้งก็จะบวกประมาณ ศูนย์จุดห้า ไม่ก็หนึ่งเนาะ พลังของกูในการเหลี่ยมไม่ใช่เหลี่ยมมันคือการฟื้นฟูมันดู stat ตรงนี้ ก็ประมาณ สามจุดเก้า trick ก็คือการหลบหลีกประมาณหนึ่งก็คือกากสุด speed หนึ่งกากสุด power หนึ่งกากสุดเลือด สองจุดหก สองตอนนี้เออ สองจุดหก ก็นิดดีนิดนึง นี่อะไรครับ ยูก็เออไม่ไม่ไม่มึงให้กูตัดผมน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ไม่ เออไม่มีนี่นี่ได้ได้อะไรด้านหลังอ่ะ เฮ้ย all for one เหรอมึงอ่ะ เฮ้ยสวัสดี all for one กูเจอ all for one ซะด้วย อ่าอันนี้ยายาน้ำยาชูกำลังอันนี้เป็นการเพิ่มเวลเนาะ เออรัดเวลรัดเวลที่รัดเวล แนะนำคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะนี่อะไรเนี่ย ไปไม่ได้เนาะโอเค มันจะมีอยู่มันไม่มีแล้วเหรอวะที่ใส่โค้ดอ่ะเออเสียดายวะ กูชอบมากไอ้ที่ใส่โค้ดแม่งใส่ทีแม่งแบบเพิ่มเลเวลเยอะๆ อ่ะ กินชากังลาวแล้วใจเกเรจริง อร่อยเฮีย เจ้ากล้วยชากังลาวนะ <laughs> โอเคคงมีเพิ่มเท่านี้แล้วกันเนาะ คงไม่มีอุ้ยเพื่อน มึงบ้าเปล่าไอ้ชายมึงตบเข้าด้วยเหรอ <laughs> อ๋อใช่ดิมัน สี่จุดหนึ่ง ไอ้เหี้ยนี่ สี่จุดสี่ ใช่ดิมึงมึงมึงโหดนี่เออใช่มึงโหดนี่ ต่อยต่อยต่อยสี่หกแปด ต่อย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  ต่อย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  ดูมันต่อยดูกูต่อยมันไอ้เหี้ย แม่งระดับเอเม melee แค่หนึ่งไงแต่พลังฮิวเลือดมึงดูไอ้เหี้ย healing factor อะต้องเต็มนะต้องเต็ม max อะต้องเต็มเลเวลถึงจะได้ถึงจะได้ไอ เรียกว่าไงอะต้องประมาณฮิวสี่อะเออฮิวสี่แม่งโกง ฮิวหมายถึงเลเวลสี่นะไม่ใช่แบบไอ้นั่นสี่นะสี่ตอนนี้แม่งแม่งยังไม่โกงมากถ้าถ้า stack แค่แบบ recuperation แค่สี่ไม่โกงนะ ต้องประมาณเวลสี่หรือประมาณไอ recuperation แปดอะ <laughs> เออเอาไง recuperation แปดอะไอ้เหี้ยตบไม่เข้าเลย ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอา defense ไอ้เหี้ยแค่อันนั้นกูก็จะแตกแล้ว ตุ้มไม่โดนว่าวต่อยต่อยโอ้ยโอ้ยมันต่อยกูมันต่อยกู อ่า แตกสวย ถ้าเราฆ่าคิงเราก็จะได้พลังคิง แต่ว่าความห่างของเลเวลนี่มันอะไรกัน สวัสดีครับปี้สวัสดีครับ อ๋อ พลังเลเซอร์เหรอมึงอะเลเซอร์ใช่ไหมใช่ใช่พลังเลเซอร์ สายตาสายตาอลิขนาดนั้น เลเซอร์แน่ๆ มี stone skin กับเลเซอร์อะสายตาคู่อลิขนาดนั้นอะ ซีกสามจุดเก้าแต่กูเป็น healing factor เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไร กูไม่เคยเห็น เออ เรารีวิวทุกอย่างแต่เราลืมตรงนี้ได้อย่างไร วิ่งไป ว้าว no code scam อ๋อ นี่คือโค้ดเนาะ เออ โค้ดอยู่ตรงนี้เหรอ ไอสัตว์ เออ โอเค โค้ดก็อยู่ตรงนี้นะมึงมาได้กันนะ โอเค bye bye สำหรับคลิปนี้เราก็น่าจะรีวิวหมดทุกอย่างแล้ว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อยากให้ไลค์ถึงสามจังวะ <laughs> ไลค์ถึงสามเราไม่โลภมาก ขอคนดูสักสิบคนขึ้นไปกูว่าพึงพอใจแล้วอะ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะครับผม เอ็กซ์ ดี ขามุ้ย